สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับบ้านหนูอินดี้หนึ่งหนึ่งห้านะคะ หรือว่าจะเรียกรีสอร์ทหนู หรือว่าตอนนี้ก็จะพัฒนาไปเป็นศูนย์พัฒนาไปแล้วนะ <laughs> คล้ายๆกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ เป็นศูนย์พัฒนาสายแผงค่ะ ในช่วงนี้อากาศร้อนมาก อย่าว่าแต่คนเลยค่ะ หนูก็ร้อนเหมือนกัน วันนี้เราก็เลยจะพาหนูๆมาอาบน้ำให้เพื่อนๆเห็นว่าเราที่บ้านหนูอินดี้หนึ่งหนึ่งห้าเราอาบน้ำให้หนูแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเห็นกันเลยก่อนที่จะใช้ในการอาบน้ำเพื่อให้ขนหนูเงาหรือว่ารู้สึกเราก็จะใช้ซันไลท์ซะส่วนใหญ่เราก็จะมีคลินิกนะคะ คลินิกอาบน้ำยาสระผมที่เราใช้คลินิก เพราะว่าที่บ้านก็ใช้คลินิกค่ะ คือมันจะเย็นๆหน่อย เราก็อยากให้หนูรู้สึกเย็นๆเหมือนกับเรา ก็เลยจะใช้ในส่วนนี้ไปเราจะใช้อยู่ตลอดนะคะ ก็ยังไม่ประสบปัญหาในเรื่องของหนูขนร่วง ในช่วงฤดูร้อนเราอาบน้ำให้หนูกันแบบไหนกัน จะง่ายมากใส่กระมังกระมังฉีดน้ำแล้วก็ล้างแล้วก็สุดท้ายก็คืออาบเสร็จเราก็ต้องตากแดดนะคะ ใช้หนูตากแดดเพื่อนๆอย่าใช้ตากแดดนานนะคะ เดี๋ยวหนูจะตาย แทนที่เขาจะสดชื่นกลายเป็นว่าหนูตากแดดร้อนตาย เราก็เคยประสบปัญหานะคะว่าบางทีเอาหนูไปตากแดดลืมมั่งคุยเมาส์กระจายประมาณสักชั่วโมงกว่าหนูตาย เพราะว่าตากแดดลืมค่ะ และข้อควรระวังในการอาบน้ำให้หนูอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเพื่อนอย่าอาบน้ำให้หนูนานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูเขาจะป่วยเป็นไข้ไป แทนที่เขาจะเย็นสดชื่นกลายเป็นว่าหนูป่วยนะคะ สุดท้ายแล้วยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยติดตามบ้านหนูอินดี้หนึ่งหนึ่งห้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
When the sun starts to rise, so mama don't stress your mind. So mama don't stress your mind.
Your love.